ยุติแล้วค่ะไว้เลยค่ะ นะคะไม่ต้องกลัวไม่เป็นอันตราย
โอ้
นะคะมาดูรอบนี้เลยจ้า อ่ะขึ้นเลยขึ้นเลย อ่ะขึ้นได้เลยค่ะบรรทุกลูกตะกร้อออกมาข้างนอกแล้วจ้าหน้าร้านนะคะ พี่เล็กพี่เล็กลูกบอลมาข้างนอกแล้วนุ่น พี่แม็กด้านนู้นพี่แม็ก มอเตอร์ไซค์ด้วยรถยนต์ด้วยเลยค่ะ ก่อนจะไปใกล้จะกลับนะคะรีบจับจองบัตรจับจองตั๋วได้เลย อาจจะได้ชมว่องไวเลยค่ะซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านหน้านะคะ คนมากคนน้อยก็ขี่ มอเตอร์ไซค์ขี่ก่อนปิดท้ายด้วยรถเก๋งเลยค่ะรถเก๋งไต่ถังเลยค่ะ หาดูหาชมได้ยากโอ้โหคุณน้อง พี่แน่นอนด่า สวยจังเลยชุดนี้ คุณแม่ยิ้มใส่ลากผัวได้ไหมคะ คุณแม่อยากให้ผัวโดนอยากให้ผัวมาโดนอยากคุณแม่จะโดนค่ะ
แต่ดูเลยทุกตัวพร้อม เปิดยังคะเปิดยัง โอเค ทางบัตรกลางเวทีนะคะรอบนี้นะของรางวัลเลือกได้ทั้งร้านนะคะของบัตรกลางมือเลยจ้าแจกตัวใหญ่ตัวจัมโบ้นะคะคุณพี่นะบินคนเดียวได้ตัวใหญ่บินคนเดียวได้ตัวใหญ่ พร้อมหมายเลขแรก หมายเลขแรกหมายเลขสามสิบค่ะ หมายเลขแรกหมายเลขสามสิบ สามสิบ
มันไม่ได้อะไร
สามสิบมีแล้ววาง
ยิงปืนมันไม่ได้อะไร
หมายเลขสามสิบนะคะคุณพี่นะ ไปต่อที่หมายเลขตัวต่อไป
ปาโป่งไหม
หมายเลขยี่สิบสอง หมายเลขยี่สิบสองหมายเลขสามสิบค่ะ หมายเลขยี่สิบสองตามด้วยหมายเลขสามสิบ ไปต่อที่หมายเลขตัวต่อไปนะคะรวมขึ้นมาที่หมายเลขหนึ่ง
ข้าวดีครับ
หมายเลขหนึ่ง
มาอยู่โซนนี้ฮะ
หมายเลขหนึ่ง
เดี๋ยวมาปลาเดี๋ยวมาปลา
หมายเลขหนึ่ง
ไปหากินข้าวก่อน
สองร้อยสองยี่สิบบาทเอง
หมายเลขหนึ่งมีแล้ววาง
เป็นไงคนเยอะไหม
สี่วงนอกสี่วงในทะเบียนซ้ายทะเบียนขวาต้องระวังจ้า ไปต่อที่หมายเลขตัวต่อไปนะคะรวมขึ้นมาที่หมายเลขสี่
เนี่ย เหวี่ยงเหวี่ยงโยนให้ลูกดอกมันหมุนตัวยังไงก็ไม่ติด หรือจะทำให้เชื่อแล้วแต่เราจะปาไม่ได้ครับ ไม่ได้ไปโยนทิ้งนี่คู่นี้โยนไม่ถูกเอาเหมือนกันเลยมาด้วยกันนะปะเนี่ย ไม่ได้ โยนได้หมดเลยทีนี้ พี่พี่พี่ต้องโยนให้ลูกเหวี่ยงเหวี่ยงหน่อยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอย่างงี้ไม่ได้เหวี่ยงให้ลูกดอกมันหมุนให้ได้อะถ้าพี่โยนตรงติดยังไงก็ติดอีกรอบไหมล่ะเดี๋ยวแถมให้ไหมห้าสิบให้สี่ ขอบคุณครับปลาบ่ปากโกงได้ ปลาไม่ให้มันปากโกง นะเออเนี่ย ปลาไม่ให้มันติด ถ้าเราปลาแล้วเสียบโพมันก็ไม่ได้เอาแค่ชนพอชนแล้วก็หลบ
มีสองโซน
ดอกละตัว
ไปทางนี้ล่ะ
ยี่สิบบาทเลือกได้ทั้งร้านนะครับ ปลายังไงก็ได้ลูกดอกเลือกได้นะแต่ว่าผมปลาบ้างได้นะพี่เอาไปโฮ
อ่ารับหน่อยค่ะรับหน่อยว่ายังไงน้องได้ไหม ถ้าผ่านทางมาด้วย
โยนโอ่งโยนโอ่ง
อุ๊ยอะไร เรียบร้อยค่ะปาบัตรดับเบอร์เลยค่ะไม่ทันต่อกันรอบหน้า เริ่มค่ะ
โอ้ยเยอะมาก โอ้โห หนาประมาณห้าสิบเมตร ย่างหนาเลย เยอะตรงนี้เย็น กระตุ่นกระต่าย โตซ้ำกันได้กับหนูตะเภา หนูตะเภากับกระต่ายซ้ำกัน
แฮมสเตอร์
ตู้คีบ บ่ะ โบมันเตอร์ คนหลายนะ
ยิงตัวเล็กตกแจกตัวใหญ่กันละตัวจ้ะ ได้ค่ะอันนี้ได้ดูก่อนได้ค่ะไม่ได้ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ยิงตุ๊กตาตัวเล็กได้เลยค่ะแจกตุ๊กตาตัวใหญ่กันละตัว ซื้อหนึ่งลูกยี่สิบตกหนึ่งลูกแปดสิบเอาไปเลยตัวใหญ่นะซื้อสามลูกห้า
มาได้น้องได้เลยมีคนเดียวตัวนี้นะใส่เราไม่ให้เปลี่ยนนะน้องเลือกได้ครั้งเดียวครับผม เลยน้องเลือกเลย อันนี้นะถ้าใส่แล้วไม่ให้เปลี่ยนนะน้อง ตัวไหน เปลี่ยนนะนั่งในน้องได้เลยสี่ใบห้าสิบห้าใบหกสิบสิบสองใบร้อยหนึ่ง รอบนี้รอบใหญ่รอบที่รอบตัวจัมโบ้น้องรอบรอบนี้รอบตัวจัมโบ้นะครับ แจ้ง